สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดใน Facebook กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลย เว็บไซต์ เค เอ็ม Social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ไปที่เปิดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ บริการของเพิ่มสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ ขอเลือกเป็นตัวใหม่ตัวนี้แล้วกันค่ะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ก็เลือกเป็น สิบห้า นาทีด้านบนสุดตรงนี้แล้วกันนะคะ เป็น หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะ เป็นรายละเอียดของเรื่องของเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์ตัวรับประกันและความเร็วนะคะ ที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาได้เลยจากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ขอเป็นโพสต์ หา ไลฟ์ก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ขอเลือกเป็นไลน์นี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลยนะคะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไป สิบ นะคะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ หนึ่งร้อย คนในราคา หก บาทเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเมื่อเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถทำเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้เลยค่ะ แต่ละออเดอร์นะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ในตรงนี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่ตอนนี้นะคะ ยอดวิวสตรีมสดก็ขึ้นกลับมาแล้วนะคะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ขึ้นเป็น ห้าร้อยสี่สิบ คนแล้วนะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด Social ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม Social เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย ลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ